จะปืนอะไรไปเล่นดี ปืนนี้กัน แต่งไว้ละ เดี๋ยวแต่งใหม่นะ ผมจะแต่งประมาณนี้นะครับ แต่งตามได้นะ คนที่อยากแต่ง เอาเป็น สโคปประมาณนี้ โอเค แล้วก็ใส่ลวดลายให้ปืนของเราสักหน่อยนะครับ ผมยังไม่มีสกินที่มันดีๆเลย ใส่แค่ลายพวกนี้นะนี่ เอาเขียวๆมาเลยครับ โอเค ไปเล่นเกมกันเลยครับ ไม่มีใครลงตามเลย มีแค่ผมลงคนเดียว ปืนนี้ผมชอบเล่น โอเค ตาย ผมเจอมอเตอร์ไซค์ เคลียร์ข้างในดิ เปิดประเด็นกันแล้ว โดน ตาย โอ้ วงบีบแล้วใช่ไหมโอเค วงบีบแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปอัพอาชีพก่อนนะครับ ก็ปืน loadout ยังไม่มานะครับ ถ้า loadout มาเดี๋ยวผมจะไปเก็บนะครับ ดีด้วย เปิดประเด็น ไม่ตาย ตาย โห เมื่อกี้กระโดดกันอยู่นานเลย เมื่อกี้กระโดดเป็นกระต่ายเลยครับ มาอีกตัว อยู่ก็เลยครับ โอเค ของดีของดี คุณอยากเปิดประเด็นผมไหม ตาย โหลดเอาอยู่ตรงน้ำเลยเหรอ นี่ไง มีคนไหมเนี่ย นี่ไง อุ้ย อุ้ย เจอละ เจอละท่านผู้ชม เฮ้ย มันเล็ง โอ้ย ว้าย ได้อันดับที่ 43 เล่นใหม่ก็ได้ท่านผู้ชม กระโดดร่มลงมาผมก็เจอของใหญ่เลยท่านผู้ชม เจอ RPG อะเมื่อกี้ เกาะสี่ซะด้วย เจอเกาะสี่ซะด้วย ทำไมไม่ใส่เกราะวะตอนนี้ เฮ้ย นี่นายไม่คิดจะใส่เกราะเหรอ เมื่อกี้ผมยิงโดนเนื้อมันเต็มๆเลยนะ นี่นายไม่คิดจะใส่เกราะเลยเหรอ ผมว่ามันเป็นบอทนะเนี่ย <laughs> โอเค ชื่อพี่แปลกๆ ชื่อพี่แปลกๆนะ
ไอ
แป๊บนึงนะ คือพี่ไม่รู้ว่าพี่ลบเกม Roblox ทิ้งไปหรือยังนะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เดี๋ยวพี่สมัครรหัสใหม่ก็ได้
อ้าว พี่ลองไปดูก่อน
แป๊บนึงทำคลิปอยู่ โอเค
โอ้
ถ้างั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้เสร็จก่อน
คุณปู่แกนี่ของพี่อะเท่มาก
อือฮึแค่นี้ แล้วเนยอะ ทำอะไรอยู่
อ๋อ อยู่ข้างบน
โอเค แค่เนี้ยพี่ทำคลิปแล้ว โอเค ผมเมื่อกี้ยิงไป2ศพแล้วครับ เมื่อกี้ผมคุยกับน้องสาวนะครับผมนะ ก็เป็น เพื่อนนะครับ น้องสาว ที่อยู่ใกล้ๆบ้านกับผมนี่แหละ อุ้ย ไอคนนี้มีของดี เมื่อกี้เขาน่าจะมาเก็บศพนะครับผมนะ เก็บของดีที่เจอ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่เห็นนี่โดนเขายิงเลยอะ เร็วสิ เฮ้ยเจอรถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้ยยิงยากอะ เอาระเบิดไปกิน ตายไหมตายไหม ไม่ตายซะด้วยไม่ตายซะด้วย โอ้ เอา ไหน yes yes ได้มาแล้วครับ นี่ คือปืนที่ผมได้มา เทปอะ แรงนะครับปืนนี้ damage แรง เดี๋ยวไปไล่ยิงคนกัน โหลดเอาติดหลังคาซะด้วย เล็งยังไงให้ติดหลังคาบ้าน ไปรีบไปครับก่อนที่คนจะมาเห็นนะ วงมันเล็กมากเลยครับ เฮลิคอปเตอร์ครับ โอ้ม <laughs> น้องชาย รู้จักพี่น้อยเกินไปแล้ว ตายไป ยิงทำไมเฮลิคอปเตอร์ฮะ โคตรโหดโคตรแรง เอ้า อยู่ดีๆก็ตาย เมื่อกี้มันแห่กันมาจะฆ่าผมแล้วมันก็ตาย เกาะ ผมยังไม่ได้ใช้ปืนนี้เลยท่านผู้ชมเลย ไบซัน แต่งไว้แต่งไว้ มุมมองคนที่หนึ่ง อุ้ยของดีของดี ไหนอันนี้มีอะไรบ้าง ของดีเหมือนกันนี่หว่า อันนี้มีของดีเหมือนกันนี่หว่า yes yes โอเค มุมมองคนที่สามเหมือนเดิมฮะ กด รับแรงปะทะ ตาย แงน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 โอ้ชอบเล่นเครื่องวายน้องชายเจอคนแล้วท่านผู้ชม หักเลี้ยวรถ ไปอย่างรุนแรง ไหนน้องชายตีลังกาให้ดูด้วยไหน ครับ เจอกับไบซัน กดใช้ ปึ๊บ ตาย เหลือ3ตัว มาดูกันว่าผมจะได้ที่1หรือไม่ในตานี้ ไบซันผมแต่งมาไม่ค่อยดีเลย นิ่งอยู่นะยิงนิ่งเว้ย เก็บเสียง แต่มันลูกกระสุนมันกระจายไปนิดนึงอะ ความแม่นยำมันต่ำไปนิดนึงครับ มันก็ควรยิงในระยะใกล้นั่นแหละท่านผู้ชม3ตัว เหลือแค่2ตัวที่ผมต้องฆ่าทิ้ง อุ้ยตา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 ย อะไรของคุณ วิ่งเดี๋ยวครับจะรออะไรอ่ะ โอ้ย มากันยังไง โอ้โห แห่กันมาเข้าไปมาดิมาดิ โอ้เกาะเกาะเกาะ โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันแคมป์ มันแคมป์ท่านผู้ชม มาเรามาดูคนนี้โอ้โห มันแคมป์อ่ะ เรามาดูกัน เขามีรู้สึกว่าเขาใส่ของแต่งทองเลยนะ โอ้โหหมาแม่งก็มากัน มาดูกันครับว่าคนนี้เขาจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ นะ เขาปาอาชีพหมาไปครับ เสียงดนตรีสุดไพเราะ มาดูกันว่าเขาจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ วงครับวง รู้สึกว่าวงจะบีบครับ เหลือแค่15วิวงจะบีบครับผม นะเดี๋ยวเรามาลุ้นเชียร์เขากันนะว่าเขาจะมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่นะครับ จังหวะนี้รู้สึกว่าเขาจะมี sniper ด้วยครับ โอ้โหอันนี้เขาไม่ค่อยได้เปรียบนะเนี่ยเขาอยู่ล่างเขาครับ อ้าวเจอศัตรูแล้วเขายิง อ้าวได้ที่หนึ่งด้วยโอ้โห ผมว่าตะกี้ผมเกือบชนะแล้วนะแต่เขาดักไง โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ